มาดูสิคะ นุชจินาถกำลังทำอะไรคะ กำลังขุดหลุมนะคะ เพื่อจะปลูกต้นกล้วยค่ะ พอดีไปเยี่ยมญาตินะคะ ได้ต้นกล้วยพันธุ์ราชินีมา2ต้นค่ะเพื่อนๆ จึงมาที่สวนค่ะ ซึ่งครั้งก่อนก็เคยมาปลูกต้นมะม่วง ต้นมะนาว ต้นน้อยหน่า แล้วก็เป็นพืชเศรษฐกิจด้วย ต้นไม้เศรษฐกิจก็พวกต้นสัก ต้นยางนานะคะ วันนี้จึงได้กล้วยมาค่ะ นี่ขุดเรียบร้อยแล้ว ต้นใหญ่ไหมคะเนี่ย ใหญ่อยู่นะคะ ปลูกลงไปนะคะ ขุดหลุมเสร็จแล้วนะคะ ก็เอาต้นกล้วยมาวางนะคะ ทีนี้ก็เอาดินกลบค่ะ เอาดินกลบ เอาดินกลบ ทะมัดทะแมงไหมคะ นุชนาถ ชีวิตเสี้ยวหนึ่งก็คือชาวสวนนะคะ จับจอบจับเสียม ถือว่าเป็นเกษตรกรอีกคนหนึ่งนะคะ เสี้ยวหนึ่งของการเป็นชาวสวน นุชนาถสามารถทำได้ทุกรูปแบบนะคะ แต่ได้ไม่เยอะนะคะ <laughs> นานๆครั้งได้อยู่ค่ะ นี่ก็คือมาปลูกต้นกล้วยนะคะ เรากลบเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็เอาทำให้มันแน่นๆค่ะ กลบดินให้แน่นๆ ไม่ให้กันล้ม แต่เราก็ขุดลึกพอประมาณอยู่นะคะ ไม่ล้มค่ะ ขุดลึกอยู่ กลบดินให้เพียงพอนะคะ เนี่ยได้ต้นกล้วยมา ต้นกล้วยพันธุ์ราชินีนะคะ ลูกเครือนี่จะใหญ่มากนะคะ มีประมาณ10กว่าหวีนะคะ พ่อพันธุ์แม่พันธุ์เขานะคะ เป็นกล้วยพันธุ์ที่มีลูกดกมากค่ะ กลบให้แน่นเรียบร้อยต่อไปก็จะขุดต้นที่2นะคะ นี่คือต้นที่2ค่ะค่ะ ทีนี้มาดูผลงานที่ปลูกต้นมะละกอไว้ครั้งก่อนนะคะ ต้นนี้ ตัวนี้ปลูก2ต้นกลัวจะไม่ติดนะคะ ตัวนี้ติดแล้วก็เติบโตแล้วค่ะ ใกล้จะออกดอกออกผล มาดูอีกต้นหนึ่งสิ ปลูกไว้ ปลูกไว้ ไหน พันธุ์นี้ก็ตอนเอามาต้นงามมากเลยค่ะ ว้าย ต้นนี้ไม่ได้ผลค่ะ ตาย น่าจะตอนที่ฝนตกหนักๆนะคะ รากเขาจะเน่าเขาไม่ชอบน้ำเยอะๆนะคะมะละกอ ฝนตกหนักมากช่วง 2-3 วันที่แล้ว ตายค่ะ ตาย2ต้น <laughs> ค่ะมาดูอีกต้นหนึ่งสิโอ้อันนี้ปลูกต้นข่าค่ะต้นข่า ต้นข่านี่ได้นะคะไม่ตายนะคะ เนี่ยต้นมะละกอต้นนี้ก็ได้ค่ะ ต้นนี้ก็ได้มะละกอต้นนี้ แต่จะไม่อวบเท่าไหร่นะคะ จะโตยากหน่อยต้องคอยดูแลเขานะคะ มีมะพร้าวด้วยค่ะ <laughs> นี่คือผลงานนุชจินาถนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ